เจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับดาวมฤตยูจะย้ายแล้วนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันอย่างละเอียดนะต้องบอกนะครับว่าดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่ในระบบจักรราศีหรือในวิชาโหรเลยนะครับในหลักโหราศาสตร์ไทยต้องบอกว่ามฤตยูอยู่นานที่สุดอยู่ถึงเจ็ดปีเลยทีเดียวนะครับอยู่ราศีไหนก็อยู่ถึงเจ็ดปีเรียกได้ว่าเป็นดาวที่เคลื่อนย้ายช้าที่สุดอยู่นานที่สุดและก็อยู่ในราศีเมษราศีตุลมาเนี่ยนานที่สุดเหมือนกันครับอยู่กันตั้งแต่ปีห้าเก้าเลยชาวราศีเมษกับชาวราศีตุลของไทยครบสองราศีเลยนะคุณกำลังโชคดีแล้วครับเพราะว่ามฤตยูนั้นยกย้ายไปแล้วครับชาวราศีเมษชาวราศีตุลจากที่ผ่านมามีปัญหาชีวิตเยอะเบื่อหน่ายในเรื่องรอบตัวรู้สึกทุกข์ใจบอกใครไม่ได้เงินออกมากกว่าเข้าที่ผ่านมาสุขภาพไม่ค่อยดีมีการสูญเสียคนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวแม้แต่สุขภาพเราเองเนี่ยหลายท่านติดโควิดไปแล้วหลายท่านเนี่ยป่วยหนักไปแล้วผ่าตัดไปแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญครับคนราศีตุลเนี่ยอาจจะสูญเสียเพศตรงข้ามสูญเสียคนรักทั้งจากเป็นจากตายเนี่ยมีโอกาสชัดเจนสูงมากเลยทีเดียวนะนี่คือช่วงที่ผ่านมานะครับราศีเมษต้องบอกที่ผ่านมาคุณทุกข์ระทมคุณต้องเป็นภาระให้กับคนอื่นชีวิตเดือดร้อนเพราะคนอื่นอยู่ตลอดเวลาด้วยหนักมากเหนื่อยมากท้อมากเงินทองนี่เรียกได้ว่าฝืดเคืองเลยตั้งแต่ห้าเก้าที่ผ่านมาทำอะไรมันก็ไม่สุดชีวิตมันเหมือนถูกสาปมันเหมือนถูกภัยอาเพศถูกคนกลั่นแกล้งแต่หลังจากเจ็ดกรกฎาคมนี้ดวงชะตาคุณจะดีมากทั้งเมษและตุลเนื่องจากหลังจากย้ายไปปุ๊บเนี่ยคุณมีอังคารราหูอยู่เลยครับเพราะนั้นจะส่งผลให้คุณมีโชคมีความสำเร็จคุณจะได้โชคได้ความสำเร็จเพราะอังคารราหูเนี่ยสู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชะตานี่คือกรของโหรเลยนะครับคุณเตรียมตัวเลยคุณจะมีโชคโสดอยู่คุณจะเจอคู่อังคารราหูราหูเร็งราหูทับจะได้พบเจอคนที่ต่างถิ่นแดนไกลคนโสดอยู่ได้เจอคนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างชาติต่างภาษามีโอกาสเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมีโอกาสได้ของกำนันเป็นต่างประเทศเพื่อนชักชวนไปต่างประเทศมีแผนจะไปต่างประเทศทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนำเข้าส่งออกหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของบริษัทต่างชาติบริษัทที่เป็นภาษาอังกฤษบริษัทที่เป็นภาษาต่างชาติคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะร่ำรวยแต่คนราศีเมษราศีตุลชีวิตดีขึ้นการเงินดีขึ้นแต่คุณจะใช้เงินเก่งคือดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของการเงินเพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะถูกทำลายด้วยตัวของคุณเองด้วยการกระทำของคุณเองด้วยความใจอ่อนของตัวคุณเองคนราศีเมษคนราศีตุลเป็นคนฉากหน้าเข้มแข็งสู้คนเป็นคนปากแข็งใจอ่อนปากร้ายใจดีใจลึกๆเป็นคนขี้สงสารอ่อนแอแพ้น้ำตาแต่เป็นข้อดีในเรื่องของเพื่อนของฝูงการติดต่ออะไรต่างๆดีขึ้นอันนี้ชัดเจนเลยนะครับการเดินทางในระยะสั้นหรืออยากได้ซึ่งยวดยานพาหนะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จครับการงานถ้าคุณเกี่ยวข้องกับการขายการพูดการเจรจาการติดต่อประชาสัมพันธ์การใช้ปากในทุกรูปแบบหรือทำอะไรให้เข้าปากคนน่ะอาหารก็ได้จะเด่นมากๆบางคนถามเรื่องบ้านเรื่องรถเป็นไรบ้างนะครับต้องบอกมีโอกาสสำเร็จเป็นการพูดคุยต่อรองเจรจากันจะสำเร็จครับต่อมาเรื่องบุตรบริวารครับถ้าท่านอยากได้บุตรในช่วงครึ่งปีนี้อาจจะมีโอกาสแต่มันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งระวังแท้งบุตรด้วยแต่ถ้าไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออันนี้จะสำเร็จโดยเฉพาะขอกับบรรพบุรุษจะได้มากกว่าไปขอเทพนะในเรื่องศัตรูหมู่มารครับจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุมากกว่าอาจจะให้ร้ายความคุณในเรื่องของการพูดจาปากเสียปากมอมปากมันแต่มันก็ได้แค่นินทาแต่มันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับอันนี้ผมคอนเฟิร์มเลยนะครับคนที่เลิกลาไปแล้วครับมีโอกาสที่จะกลับมาพบกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันมีโอกาสจะสานสัมพันธ์มิตรภาพกันได้ดีขึ้นจากที่ผ่านมามองหน้าไม่ติดสาบแช่งกันไม่เผาผีกันไปนะครับแต่มีโอกาสปรับความสัมพันธ์กันได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของสุขภาพครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดศีรษะปวดหลังปวดสายตาปวดข้อปวดเข่าเนื่องจากมันมีราหูอยู่นะครับถึงแม้ราหูจะร่วมมังคาก็จริงครับแต่ราหูก็ต้องมีส่วนที่เป็นลักษณะนั้นนะครับราหูเนี่ยเป็นเรื่องของความมืดบ้านที่อยู่อาศัยคุณอาจจะมืดและก็ที่สำคัญเลยนะครับหลอดไฟในบ้านเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะเสียแล้วคุณไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปซ่อมปล่อยมันใช้การไม่ได้อยู่ก็ทำให้คุณมีอาการไม่สบายอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับในเรื่องของความสำเร็จถ้าคุณกระทำลักษณะแหวกแนวอยากเป็นเซเลบให้ทำอะไรแหวกแนวทำอะไรแนวตลกแหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านเขาคุณจะประสบความสำเร็จอันนี้ผมคอนเฟิร์มให้เลยนะครับในเรื่องการงานครับต้องบอกว่ามันจะมีเข้ามามากขึ้นทำให้คุณเหนื่อยหนักเลยงานเก่าๆของเก่าๆที่คิดว่ามันใช้การไม่ได้แล้วมันเลิกคิดไปแล้วนะครับคุณจะสำเร็จแม้แต่หวยเบอร์เก่าๆก็มีโอกาสที่จะได้งานเก่าๆที่เก่าๆของเก่าๆที่คุณไม่ใช้แล้วมันจะนำเงินให้คุณครับซึ่งคนราศีเมษราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้เงินได้งานมาจากงานเก่าๆของเก่าๆเพราะฉะนั้นของเก่าที่เต็มบ้านคุณแล้วคุณไม่ได้ใช้พังคุณลองมานั่ง list ดูเลยครับสิ่งไหนคุณไม่ได้ใช้แล้วนำไปขายได้เงินหลักหมื่นหลักแสนจริงๆบางครั้งเนี่ยนะครับมีเงินอยู่ใกล้ตัวแต่คว้าไว้ไม่ได้เพราะการที่คุณไม่ใส่ใจนั่นเองนะครับชาวเมษชาวตุลสามารถค้าขายเกี่ยวกับอาหารทะเลได้อะไรที่เป็นอาหารสดก็กระทำได้นะครับแล้วมาต่อที่ราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิกครับมีดาวมฤตยูยกย้ายเข้าทับแล้วก็เข้าเล็งชาวพฤษภแล้วก็ชาวพิจิกสิ่งที่คุณต้องระวังที่สุดเลยนะครับคือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในช่วง หกเจ็ด ปีนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ค่อยสบายหลังจากเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับคุณจะรู้สึกแบบมันอาจจะเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงหรือรู้สึกตัวเองป่วยนะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจคือดาวมฤตยูเนี่ยจริงๆเกี่ยวพันกับระบบปอดระบบทางเดินหายใจหรือถ้าหนักๆก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของมะเร็งนะฮะแต่ว่ามะเร็งนั้นอาจจะมีผลน้อยแต่เรื่องของระบบทางเดินหายใจเรื่องปอดนี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะนั้นครับคนราศีพฤษภและพิจิกคุณต้องระวังเรื่องปอดนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยระวังอารมณ์ของตัวคุณเองครับคือราศีใดก็ตามที่มีดาวมฤตยูทับดาวมฤตยูเล็งจะมีอาการเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าจะมองโลกในแง่เบื่อแง่เซ็งจะรู้สึกเซ็งกับชีวิตจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะครับอยากหนีอยากไปพ้ พ้นๆเลยมันเกิดขึ้นที่จิตของเราครับดาวมฤตยูเป็นดาวของภัยอเพศหรือความตายแต่จริงๆคือไม่เกี่ยวกับถึงฆาตนะครับเพราะงั้นการแก้ดวงที่จะได้ผลที่สุดของดาวมฤตยูนั่นคือคุณต้องทำบุญให้สิ่งมีชีวิตมาปล่อยหรือว่ามาทำบุญเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอาจจะทำให้เขาเพิ่มจำนวนเพิ่มลูกหลานหรือเราเอาสิ่งมีชีวิตมาเลี้ยงก็ได้อาจจะเป็นปลาเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตจะช่วยแก้แก้แก้ไขดาวมฤตยูได้ดีมากๆนะครับและการแก้ดวงนะครับคือให้คุณหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกถ้าคุณนอนอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าราศีตุลหรือทางทิศตะวันตกเนี่ยนะครับดาวมฤตยูจะอยู่มรณะจะอยู่ในทุกสถานะเลยคือจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยคือดาวมฤตยูจะอยู่ในทุกสถานะของหัวนอนคุณอย่าลืมนะครับเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนานที่สุดก็ต้องที่นอนนี่ฮะชีวิตคุณครึ่งหนึ่งคุณอยู่บนเตียงครับเพราะฉะนั้นเตียงนอนสำคัญมากใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตแย่ปรับเปลี่ยนหัวนอนไปทางทิศตะวันตกจะแก้ตำแหน่งดาวมฤตยูได้นะครับเพราะตำแหน่งดาวมฤตยูอยู่มรณะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าดาวมฤตยูเนี่ยก็จะมีอาการจะเบื่อแล้วก็จะทำอะไรมันทำแล้วมันไปไม่ค่อยสุดแม้แต่อารมณ์เราก็ตามครับเวลาทำงานเราก็รู้สึกแบบทำครึ่งครึ่งกลางเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ไม่อยากทำคุณทำอะไรก็ตามในช่วงนี้อย่าครึ่งครึ่งกลางกลางทำไปให้สุดเพราะไม่งั้นมันจะไม่ดีกับตัวคุณถ้าคุณเจออุปสรรคอะไรขออย่าล้มเลิกดำเนินการให้ถึงที่สุดแม้ว่าในตอนต้นตอนกลางมันจะดูเหมือนลำบากมันจะไม่สำเร็จมันจะเจ๊งมันจะล้มเหลวแต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าดาวมฤตยูนั้นถ้าทำไปถึงที่สุดแล้วไม่ล้มเลิกกลางคันมันจะให้คุณกับคุณอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับในเรื่องการเงินเนี่ยผมมองว่าดีขึ้นการเงินการทองคุณจะได้มาจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนที่สัญญูสัญญาหนี้สินอะไรกับคุณเอาไว้โปรเจกต์ที่คุณวางไว้มันมีโอกาสที่จะได้คุณจะได้เงินมาจากการเป็นนายหน้าค้าขายสิ่งของสวยงามค้าขายสิ่งของสุขภาพของประทินผิวของประทินโฉมหรือแม้แต่ได้เงินมาจากความเสียหายความตายคนอื่นอาจจะเป็นมรดกหรือเกี่ยวกับประกันชีวิตค้าขายประกันชีวิตขายตรงก็ไปได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับเพื่อนฝูงก็ต้องบอกว่ามันก็คบได้ครับแต่คุณจะหวังมากอะไรในช่วงครึ่งปีนี้ไม่ได้นะเพราะส่วนใหญ่คุณจะได้กำลังใจแต่ปากอย่างเดียวครับเหมือนกับได้แต่คำสัญญาพูดปลอบใจแต่ก็ยังดีกับมันด่าเรานะแต่ว่าจะไปหวังให้เขาช่วยเหลือมากๆมันคงไม่ได้หรอกครับการเดินทางอะไรต่างๆสำเร็จแต่อาจจะโดนโลกเลื่อนนะครับในเรื่องของบุตรหลานบริวารมีเกณฑ์สำเร็จให้ไปขอพรกับพระพุทธรูปปางสมาธิคุณจะสำเร็จมีโอกาสได้บุตรได้ลูกนะครับช่วงนี้นะครับให้หมั่นทำบุญในที่อยู่อาศัยเหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางนั้นอาจจะไม่ค่อยได้รับบุญจากคุณในช่วงนี้เหมือนกับไม่ได้ทำบุญบ้านหรืออาจจะทำบุญน้อยนะครับเน้นการทำบุญแล้วไปกรวดน้ำในที่อยู่อาศัยคุณคุณจะสำเร็จคุณจะได้จะมีโชคลาภมาจากเลขที่บ้านด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิกครับต่อมาเลยครับในเรื่องของคู่ครองความรักครับถ้าคุณมีคู่อยู่เนี่ยผมขออย่างหนึ่งอย่าได้ไปต่อความยาวสาวความยืดอย่าชวนทะเลาะเพราะมันจะเลิกครับโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกต้องระวังเป็นพิเศษเลยเพราะดาวมฤตยูเข้าเรือนคู่ครับมันจะทำลายคู่คุณทำลายนิสัยคู่คุณจากนิสัยดีๆให้สันดานเสียหรือทำลายคู่คุณให้เจ็บให้ป่วยหรือพลัดพรากเลิกรามีโอกาสมากเลยนะครับพฤษภก็มีผลด้วยแต่ถ้าคุณโสดอยู่ถ้าได้พ่อม่ายแม่ม่าย โดยเฉพาะพ่อม่ายแม่ม่ายผัวตายเมียตายอย่างนี้จะแก้เคล็ดได้เพราะว่าเป็นตัวแทนของดาวมฤตยูครับนี่จริงๆเป็นหลักการแก้เคล็ดส่วนหนึ่งจากตำราสิบลัคนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนหนุ่มเป็นคนสาวโสดโสดซิงซิงไม่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่เลยอาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองหรือคบกันไม่ยืดได้นะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะฮะในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยครับคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบผื่นแพ้ระบบผิวหนังระบบเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจจะเกิดขึ้นครับอาจจะเป็นหวัดง่ายอาจจะเป็นไข้ง่ายต้องระมัดระวังเรื่องปอดด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความสำเร็จถ้าคุณอยากจะมีชื่อเสียงในหน้าของ YouTube นะฮะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆเรื่องเล่านิยายเก่าๆของเก่าๆอะไรเก่าๆจะดีมากๆในเรื่องของการงานครับต้องบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือดีเหมาะแก่งานเกี่ยวกับต่างประเทศเหมาะแก่งานเกี่ยวกับการเดินทางเหมาะแก่งานเกี่ยวกับการไปไปมามาตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศค้าขายอาหารเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำอะไรเกี่ยวกับทำให้คนอายุยืนขึ้นสุขภาพยุ่งยาดีมากครับตรงนี้ชัดเจนคอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะครับคุณจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะช่วยเหลือคุณดีมากๆเลยให้คุณเข้าหาผู้ใหญ่นะครับในช่วงจังหวะนี้ถ้าเลือกคบคนได้เลือกคบคนอายุมากกว่าคุณจะมีโอกาสร่ำรวยผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวเลยครับอันนี้ผมขอคอนเฟิร์มสำหรับชาวราศีมิถุนแล้วก็ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดาวมฤตยูในการย้ายครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีของราศีมิถุนและธนูจริงๆนะดาวมฤตยูทำอะไรคุณไม่ได้เลยครับเพราะเนื่องจากดาวมฤตยูอยู่เป็นวินาศนะหรือเป็นวินาศแก่มิถุนคืออ่อนกำลังทำอะไรราศีมิถุนไม่ได้พร้อมกันนั้นครับยังทำอะไรราศีธนูไม่ได้เพราะอยู่ในทุสนะคือเรือนอริเข้าเรือนอริก็ทำลายอริไอราศีธนูด้วยใครที่มีอริศัตรูอยู่ช่วงนี้ศัตรูจะแพ้ภัยคนราศีธนูนะใครที่เป็นศัตรูชาวราศีธนูมีโอกาสอยู่ดีตายนะครับอยู่ดีๆเนี่ยอาจจะป่วยอยู่ดีอาจจะล้มละลายราศีมิถุนใครก็ตามที่คิดร้ายลับหลังให้ร้ายลับหลังทำอะไรลับหลังก็จะถูกทำลายจากดาวมฤตยูไปด้วยนะครับในเรื่องของชีวิตโดยรวมเนี่ยต้องบอกนะครับราศีมิถุนธนูดีขึ้นที่ผ่านมามิถุนมฤตยูอยู่เรือนลาภะชาวราศีธนูมฤตยูอยู่เรือนปุตตะปุตตะเนี่ยคือเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องโชคลาภเรื่องการเริ่มต้นใหม่ๆมันถูกทำลายครับมีบุตรมีลูกลูกก็ไม่ได้ดั่งใจบางคนอยากมีลูกลูกก็แท้งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้รวมถึงเรื่องโชคลาภเรื่องกำไรการเงินการทองมันเหนื่อยจริงๆเพราะมฤตยูทำลายลาภะของชาวราศีมิถุนด้วยเงินทองมันได้ยากแต่ตอนนี้ดีขึ้นทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ลูกเข้าสู่รอยเงินทองก็จะมาดีขึ้นคุณก็จะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมากขึ้นสิ่งไหนที่คาดหวังก็มีโอกาสจะได้เกี่ยวกับในหน้าเกี่ยวกับความสวยความงามมีโอกาสสำเร็จใครอยากสอบราชการก็มีโอกาสสำเร็จในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของฝูงเพื่อนเนี่ยอาจจะชักชวนให้คุณไปเรื่องเสียตังค์หน่อยนะแต่ก็เสียตังค์ในด้านดีๆนะจะมีเพื่อนชักชวนไปทำบุญไปไหว้พระต่างประเทศบ้างแหละรวมถึงมีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศด้วยนะครับมีโอกาสเดินทางไกลมีโอกาสได้พบปะคนต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสได้ไปข้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สิ่งของธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพที่เกี่ยวกับชีวิตหรืออะไรต่างๆที่ชีวิตมันอายุยืนหรือมีคุณค่าเนื่องจากดาวเกตหมายถึงอายุยืนอยู่นะครับในเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะครับคุณมีปัญหาเรื่องยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินอยู่หรือการผ่อนต้องบอกคุณจะมีโอกาสสำเร็จคุณมีโอกาสจะได้คุณมีโอกาสจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้จากผู้ใหญ่ช่วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่เรือนพันธุด้วยนะครับใครอยากได้บ้านได้รถคุณมีโอกาสสำเร็จนะฮะแต่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้จะดีมากๆใครที่เป็นนายหน้านะครับไม่รู้จะไปขายที่ดินใครลองไปขายผู้ใหญ่ดูจะสำเร็จนะครับในเรื่องของบุตรบริวารครับต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณต้องการบุตรในช่วงครึ่งปีนี้เนี่ยต้องระมัดระวังตั้งครรภ์อาจจะแท้งได้หรือว่าจะต้องผ่าออกอันนี้ก็มีโอกาสนะครับแต่ส่วนคนที่หวังอยากจะติดลูกอาจจะไม่ได้ติดหรือว่าอาจจะติดยากสำหรับบุตรบริวารช่วงนี้อาจทำให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจบุตรบริวารไม่ได้ดั่งใจส่วนลูกน้องบริวารระมัดระวังอย่าให้จับเงินจับทองมากนะครับเดี๋ยวจะโดนโกงเงินโดนขโมยเงินเงินหายจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องของคู่ครับที่ผ่านมาทุกทรมานแต่ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นคลี่คลายพูดคุยกันดีๆเลิกไปแล้วอาจจะกลับมาก็ได้คนโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคนรักที่ดีๆแต่แนะนำเอาแก่ๆหน่อยที่อายุมากกว่านะครับตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับส่วนคนที่เลิกลาไปแล้วนะครับเราพูดคุยเปิดใจดีๆมีโอกาสที่จะกลับมา return นะครับในเรื่องของสุขภาพครับให้คุณระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายเกี่ยวกับกระเพาะอาหารจะมีปัญหานะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงลองตรวจเต้านมดูนะครับจะมีการปวดท้องปวดประจำเดือนปวดกระเพาะตลอดเวลาต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของการงานต้องถือว่าดาวผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีพยายามคบหาผู้ใหญ่ตรงนี้จะทำให้คุณดวงดีไม่ว่าจะคบหาในเรื่องการงานหรือคบหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับต่อมาเลยครับราศีกรกฎและราศีมังกรครับโดยพื้นฐานนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอะไรสมัยใหม่แหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำอะไรใหม่ๆที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆของใหม่ๆเป็นกระแสคุณจะมีโอกาสร่ำรวยเพราะไม่ได้อยู่มันอยู่ลาภะครับหันหัวนอนทางทิศตะวันตกด้วยอันนี้ก็จะพอช่วยได้นะครับส่วนชาวราศีมังกรเนี่ยมีมฤตยูอยู่ในภพปุตตะก็คือเรื่องของบุตรหลานบริวารเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆตรงนี้นะครับต้องบอกว่าคนราศีกรกฎชาวราศีมังกรให้ระมัดระวังจะมีความทุกข์ใจในเรื่องของบุตรหลานบริวารถ้าคุณทำงานมีลูกน้องลูกน้องอาจจะปีนเกลียวลูกน้องอาจจะไม่เชื่อฟังคำสั่งเงินมันจะออกมากกว่าเข้าหรือลูกน้องเข้าเข้าออกออกจะทุกข์ใจเรื่องบุตรบริวารช่วงนี้บุตรบริวารจะดื้อจะมีความคิดเป็นของตัวเองจะมีความคิดแหวกแนวแล้วก็เรื่องของเงินทองโชคลาภได้ค่อนข้างจะเชื่องช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะโชคดีมากถ้าคุณค้าขายเกี่ยวกับของเสียชีวิตแล้วประเภทอาหารสัตว์หรือสัตว์ที่เสียชีวิตแล้วหรือประกันชีวิตอากาศธาตุแก๊สลมอันนี้จะรวยมากเรามาพูดถึงเรื่องการเงินกันบ้างครับมีดาวการเงินที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องของกิจการการงานการเงินอะไรต่างๆแทบปางตายเหนื่อยหนักแต่คุณรอดแบบเส้นยาแดงผ่าแปดทุกครั้งเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยในวินาทีสุดท้ายถ้าคุณ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกวัตถุมงคลพระเครื่องหรือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศก็ได้เพราะดาวเกตหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างประเทศก็จะดีมากๆค้าขายของต่างประเทศหรือสิ่งของต่างประเทศอันนี้จะทำให้คุณมีเงินมีทองค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับหรือทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพก็ยังได้หรือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆก็จะนำโชคอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวต่อมาเลยครับในเรื่องของเพื่อนฝูงก็ถือว่าดีมากนะครับจะชักชวนไปในเรื่องของการทำบุญทำทานไปเที่ยวในจังหวัดติดทะเลติดภูเขาติดแม่น้ำนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยชักชวนคุณไปเรื่องของการลงทุนอันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะได้แค่เสมอตัวและอาจจะมีปัญหากันในภายหลังนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะต้องบอกมันเหมือนมันจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านยวดยานพาหนะอาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมบ้านแอร์พังน้ำรั่วที่ทรุดคุณอาจจะทุกข์ใจเรื่องนี้ครับแต่ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับตัวบ้านนะครับเลขที่บ้านเลขที่โฉนดจะนำโชคให้คุณนะครับบางท่านอยากจะโยกย้ายบ้านอยากจะปรับเปลี่ยนที่อยู่ก็มีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องทำอย่างรวดเร็วนะไม่ต้องวางแผนเยอะคือแต่ใจเร็วจะสำเร็จได้มากกว่านะครับในเรื่องของบุตรหลานบริวารช่วงนี้เนี่ยมันจะติดบุตรหลานติดลูกเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าไม่ได้อยู่อยู่ในเรือนของปุตตะด้วยนะครับในเรื่องของลูกหลานบริวารเนี่ยคุณยังไม่มีบุตรไม่มีลูกในช่วงเจ็ดปีเนี่ยอาจจะต้องไปทำกิฟทำเซฟหรือว่าต้องระมัดระวังการแท้งบุตรด้วยนะครับศัตรูโมมานมันก็มาจากคนใกล้เนื้อใกล้ตัวของตัวคุณเองอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันอาจจะเคยเป็นญาติกันอาจจะเคยรักกันแต่มันมาเกลียดกันมันมาให้ร้ายคุณเรื่องเงินทองเรื่องเพชรทองค่าบอกว่าเราโกงเงินบอกว่าเราเป็นสิบแปดมงกุฎหรือบอกว่าเราไว้ใจเรื่องเพชรทองค่าไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้มีโอกาสมากๆเลยนะครับในเรื่องของคู่ครองนะครับเด่นมากๆสำหรับเรื่องของคนเก่าก็ดาวเสาร์เล็งทับก็หมายถึงว่าต่อให้มีแฟนใหม่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางจังหวะที่ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของคนเก่าหรือบางคนเนี่ยยังแค้นคนเก่าไม่เลิกมันเหมือนกับใจมันคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆนะครับแต่ถ้าโสดอยู่เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ return กับคนเก่าๆมีโอกาสรื้อฟื้นสานสัมพันธ์ใหม่แล้วก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่เพิ่งเลิกลากันไปนะครับคุณมีโอกาสที่จะ return กลับมาอันนี้ค่อนข้างชัดเจนกับคนเก่าหรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณยังโสดอยู่ก็จะเป็นคนที่เคยเจอกันมานานและรู้จักกันมานานแล้วแต่แค่ว่าไม่เคยมองไม่เคยสนใจกันอยู่ดีก็กลับมาเจอกันเป็นเพื่อนเก่ามีโอกาสชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสำหรับคุณกรกฎมังกรเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้คุณต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องการปวดเอวปวดขาปวดแข้งและอย่ากินเผ็ดกินเค็มเพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบไตตับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับหลักการเสริมดวงของคนกรกฎมังกรนะครับคิดอะไรไม่ออกทำบุญด้วยน้ำปล่อยปลาไหลจะช่วยทำให้ดวงชะตาวาสนาคุณดีขึ้นอย่างชัดเจนอันนี้คอนเฟิร์มนะครับในเรื่องของความสำเร็จต้องบอกว่ามีโอกาสสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนานะครับโดยเฉพาะโปรเจกต์เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้สำเร็จแน่นอนเรื่องการงานครับถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางเป็นงานเกี่ยวรถลาเครื่องยนต์กลไก ของหมักของดองของสีดำๆของต่างประเทศคุณจะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีกุมนะครับดวงชะตาของท่านเนี่ยมันก็ดีครับเพียงแต่ว่าจังหวะและโอกาสเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะของท่านนะครับมันไม่ได้ย่ำแย่แต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะของเราละกันเนื่องจากดาวพฤหัสบดีอาจจะยังไม่ทำมุมที่ดีมากนักนะสำหรับชาวราศีสิงห์ครับส่วนราศีกุมนั้นเรื่องการเงินนี่ก็ถือว่าเด่นแต่ชาวราศีสิงห์ท่านเองต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยผู้ใหญ่จะเสียนะครับหรือรวมถึงอาจจะพลัดพรากได้เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในเรือนมรณะครับทำอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่นั้นก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องวุ่นวายในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แต่ชาวราศีกุมนั้นต้องบอกผู้ใหญ่ดีการเงินดีผู้ใหญ่ให้เงินให้ทองเด่นมากๆเลยเอาละครับต้องบอกว่าดวงชะตาคุณเป็นดวงชะตาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีเยี่ยมเลยช่วงนี้ทำคุณขึ้นสวดมนต์ก็ขึ้นขอพรก็ขึ้นบนบานก็สำเร็จเซนส์ลางสังหรณ์แม่นจับโอ้โหคนนี้เก่งเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยกระซิบบอกบางคนฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนฝันเห็นเลขบางคนตีความเลขแม่นแต่ไม่มั่นใจตัวเองเลยไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถูกนะครับในเรื่องการเงินเนี่ยผมมองว่าดีขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินจะได้เงินสดได้เงินก้อนได้เงินที่เกี่ยวกับคนสัญญาสัญญาเอาไว้โดยเฉพาะเงินเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่โปรเจกต์ที่เสนอผู้ใหญ่คุณจะสำเร็จในทุกๆอย่างเลยนะครับให้ไปขอพรเรื่องการเงินกับพระพุทธรูปปางสมาธิคุณจะสำเร็จแน่นอนนะครับช่วงนี้ทิศตะวันตกนำคุณให้แก่คุณอย่างมากเลยอันนี้ยิ่งดีกว่าเดิมเลยนะครับเงินที่มันฝืดมันก็จะดีขึ้นแต่คุณจะตกใจก่อนแล้วก็จะได้ลาภในภายหลังเพื่อนฝูงครับต้องบอกว่ามีดีแล้วก็มีร้ายนะครับเพื่อนฝูงที่ผอมๆนั้นอาจจะนำภัยให้คุณนะเพื่อนฝูงอวบๆนั้นจะนำโชคลาภนำจังหวะนำความสุขมาให้คุณนะครับมีโอกาสเดินทางไกลมีโอกาสเดินทางต่างประเทศขับรถข้ามจังหวัดแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางในยามวิกาลในช่วงนี้นะครับสำหรับเรื่องของญาติพี่น้องนะครับช่วงนี้จะมีโอกาสเสียญาติพี่น้องอาจจะเสียจากการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความไม่เข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องนินทาว่าร้ายกันหรือจับได้ว่าเขาใส่ร้ายคุณในเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเอาเปรียบคุณหรือว่าญาติพี่น้องที่คุณรักอาจจะเสียในช่วงระยะเวลา หกเจ็ด ปีข้างหน้านี้จะเสียประมาณ สองสาม คนนะครับส่วนบ้านที่อยู่ครับช่วงนี้คุณจะค่อนข้างร้อนๆที่อยู่ครับจะเบื่อๆคุณจะไม่อยากอยู่บ้านอยู่กับแฟนอยู่กับสามีมันก็เหมือนพูดจาทะเลาะกันแล้วมันก็ไม่เข้าใจกันนะครับเหมือนกับมันมีเรื่องบางอย่างในอดีตที่ทำให้คุณไม่ไว้วางใจเขาอาจจะเป็นเรื่องของอดีตที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณมาปากก็ไม่ดีด้วยครับเลยทำให้คุณเนี่ยเบื่อๆที่อยู่นะครับแต่ต้องบอกว่าคุณอดทนนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะฮะในเรื่องบุตรบริวารต้องบอกบริวารดีขึ้นจากที่ผ่านมาทำให้คุณทุกข์ใจเหนื่อยใจแต่ถ้าคุณมีบุตรช่วงนี้เขาอาจจะสำเร็จอะไรบางอย่างอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะหาเงินได้หรืออาจจะสำเร็จด้านการศึกษาที่ทำให้คุณยิ้มแย้มพอใจนะครับถ้าคุณต้องการบริวารช่วงนี้มีโอกาสที่บริวารจะเข้ามาหาคุณแล้วก็อาจจะแบ่งเบาภาระคุณได้นะครับสำหรับเรื่องของศัตรูหมู่มารครับต้องบอกคุณจะถูกศัตรูหมู่มารให้ร้ายในเรื่องของคำพูดในเรื่องของปากจะให้ร้ายคุณลับหลังแต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับถ้าเป็นคดีความคุณก็จะผ่านพ้นสำหรับเรื่องสุขภาพครับคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบปากระบบฟันระบบเหงือกอาจจะเป็นร้อนในฟันผุฟันคุดเหงือกบวมระวังลิ้นเจ็บลิ้นเป็นร้อนในและให้ระวังเรื่องคำพูดนะครับคุณจะพูดจา แบบหนึ่งแล้วคนอื่นจะเข้าใจไปแบบหนึ่งต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องคู่ถ้าโสดอยู่อย่าเพิ่งไปหาเรื่องเลยคนเข้ามาเป็นคนเจ้าชู้เคลียร์กับแฟนเก่ายังไม่ขาดหรือว่าอาจจะคุยกันหลายๆคนคบซ้อนเราไปเป็นมือที่สองรอเข้าได้นะครับสำหรับเรื่องคู่ครองอาจจะต้องไปไปมามาอาจจะมีเกณฑ์การห่างไกลกันรักแรกผิดหวังคนที่เลิกลาไปแล้วในระยะครึ่งปีนี้ไม่มีโอกาส return ครับในเรื่องการงานครับระวังถูกศัตรูหมู่มารใส่ร้ายตัดทางคุณนะครับผมแนะนำนะครับให้คุณปล่อยปลาไหลในวันเกิดตัวคุณและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับต่อมาชาวราศีกันและชาวราศีมีนผมบอกอย่างนี้ครับจริงๆแล้วในปีนี้ดวงดีอันดับหนึ่งก็คือชาวราศีมีนอันดับที่สองก็คือราศีกันครับเพราะฉะนั้นครับกันกับมีนจึงเป็นสองราศีที่ได้เหรียญทองและเหรียญเงินนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรทับราศีมีนโคจรเล็งราศีกันและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะครับราศีมีนดาวพฤหัสอยู่ในราศีตัวเองอยู่ในภพตนุส่งเสริมในเรื่องของวาสนาบารมีชีวิตตัวเองเราจะมีวาสนาบารมีจังหวะโชคโอกาสเกี่ยวตัวเราก็สำเร็จทำอะไรก็จะดีรวมถึงราศีกันดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนปัตตานีก็หมายถึงเรื่องคู่ดีการติดต่อเจรจาตกลงหุ้นส่วนกับใครก็จะสำเร็จทำอะไรที่มีคนอื่นมาร่วมด้วยก็จะสำเร็จเพราะนะฮะกันกับมีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีมากและดีไปถึงประมาณมีนาเมษาปีหน้าเลยนะครับชาวราศีกันชาวราศีมีนครับทำอะไรก็ให้รีบทำเร่งทำคุณมีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสได้รับได้โชคเป็นช่วงจังหวะที่โชคดีจังหวะดีฟ้าเปิดแนะนำให้แขวนหรือบูชาพกรูปปางสมาธิติดตัวไว้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินครับคุณมีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟุกๆได้เงินมาจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่สัญญาสัญญาสำเร็จแน่นอนนะครับเงินที่คุณพลาดหวังชวดไปแล้วมีโอกาสกลับมาได้อีกจะได้โชคลาภจากของเก่าจะได้เงินจากของเก่าโปรเจกต์เก่าๆจะสำเร็จติดต่อดีลงานคุยงานการแข่งขันคุณจะได้มีโอกาสที่จะได้เงินจากการเดินทางได้เงินจากลักษณะนายหน้าได้เงินจากการค้าขายโดยลักษณะเกี่ยวพันกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของวิชาความรู้หลายท่านมีวิชาความรู้เปิดสอนคอร์สพิเศษในออนไลน์มีโอกาสจะร่ำรวยทีเดียวเลยนะครับช่วงนี้เพื่อนฝูงไม่ดีนะครับคุณอาจจะเสียเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงที่คุณรู้จักอาจจะตายป่วยหนักนะครับหรือว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหงาเหงาหน่อยว้าเหวหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนอาจจะหายไปหรือว่าเพื่อนไม่ค่อยเห็นความสำคัญของตัวคุณเนื่องจากดาวมฤตยูมันทำลายเรือนเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจเพื่อนเคยดีกันมาแต่วันนี้เขามองไม่เห็นแล้วนะครับเคยดีกันมาแต่วันนี้เขาลืมไปแล้วนะครับเรื่องการเดินทางระยะใกล้ระมัดระวังจะมีเกี่ยวกับการซ่อมรถซ่อมลาหรืออาจจะมีอุปสรรคติดขัดนะครับในเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะต้องบอกคุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากบ้านยวดยานพาหนะจากการขายบ้านขายยวดยานพาหนะรวมถึงในช่วงนี้ครับจะมีเกณฑ์แต่งเติมต่อเติมบ้านรถรานะครับและที่สำคัญครับคุณจะเปลี่ยนไฟรถหลอดไฟหรือว่าระบบไฟภายในบ้านนะครับคุณจะมีโอกาสได้เข้าของเครื่องใช้ได้ของประทินผิวได้ของสวยงามได้ของสุขภาพเข้ามาภายในบ้านด้วยท่านใดอยากได้บ้านก็จะเป็นบ้านที่ตกแต่งแนวโมเดิร์นหรือต่อเติมแนวโมเดิร์นสวยงามดูดีทีเดียวนะครับเรื่องบุตรบริวารมีโอกาสชัดเจนมากๆใคร ที่อยากได้บุตรได้ลูกเนี่ยก็มีโอกาสจะได้บุตรได้ลูกด้วยนะครับใครที่ต้องการบริวารช่วงนี้ก็จะมีบริวารเข้ามาแล้วบริวารไว้วางใจได้ด้วยนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับในเรื่องของศัตรูหมู่มารครับศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้แต่แนวโน้มว่ามันจะเกิดจากกรรมเก่าหรือว่าแนวโน้มจากการที่คุณอาจจะไปเคยลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่วัดวาอารามหรืออาจจะไปพูดปากเสียปากไม่ดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้ามันเลยจะทำให้คุณถูกคนอื่นใส่ร้ายดินทาว่าร้ายหรือว่าคุณเองนั้นอาจจะเงินหายหรืออยู่ดีก็แบบเสียเงินเสียทองเพราะว่าเรื่องกรรมเก่าจุดนี้แนะนำให้ไปถวายสังฆทานอาหารสดถวายพระสงฆ์หรือว่าไปทำบุญที่วัดพระเก้ารูปนะครับและกรวดน้ำกับเจ้ากรรมนายเวรจะช่วยทำให้ปัญหาอุปสรรคหมดไปอย่างแน่นอนอันนี้คอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องคู่ครับจังหวะคู่มาดีมากๆใครโสดอยู่เนี่ยคุณเตรียมตัวเลยนะครับยิ่งถ้าเขาเนี่ยมีใบหน้ารูปไข่ผิวขาวเรียกได้ว่าเป็นเนื้อคู่เลยนะครับแนะนำให้เอาขาวไว้นะครับผิวดำอาจจะไม่คุ้นเท่าคนผิวขาวนะครับใครเลิกลาอยู่มีโอกาสที่จะ return กลับมาส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภมาจากคู่ครองนะครับแต่ว่าอย่าทำเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่โดยเฉพาะการทะเลาะกันด้วยเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องแย่งรีโมทกันเถียงกันด้วยเรื่องความชอบความไม่ชอบเรื่องการเมืองนะครับจะทำให้ทะเลาะกันหนักหน่วงมากตรงนี้ต้องระวังอย่าไปต่อเขายาวต่อยืดมีเกณฑ์เลิกกันได้จากเรื่องเล็กน้อยๆช่วงนี้เลยนะครับเรื่องของสุขภาพครับเรามาระวังเรื่องเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดระบบสายตาตรงนี้ต้องระวังนะครับมีโอกาสไปเช็คเกี่ยวกับความดันไปเช็คเกี่ยวกับหัวใจไปเช็คเกี่ยวกับสายตานะครับบางทีอาการปวดหัวอะไรเหล่านี้เกิดจากสายตาคุณที่มันผิดคาบมีโอกาสตัดแว่นใส่แว่นถ้าไม่เคยใส่เรื่องการงานครับถือว่าไปได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีคนช่วยเหลือมีคนให้โอกาสการสอบแข่งขันก็จะมีโอกาสสำเร็จมีคนยัดเยียดตำแหน่งให้มีคนชักชวนไปทำงานสามารถทำได้แต่ขอให้คุณอย่าเป็นคนท้อง่ายเวลาที่คุณตั้งใจทำเนี่ยคุณตั้งใจทำมากๆครับแต่พอมีอะไรมาตำหนิติเตียนนิดเดียวเนี่ยพอไม่จะไปเลยนะเป็นคนเก็บอารมณ์ทางสีหน้าไม่อยู่เรื่องโชคลาภพอมีมาจากเลขเก่าๆเลขที่เสี่ยงไปแล้วแล้วไม่ถูกมีเกณฑ์ชัดเจนมากๆและก็ที่สำคัญนะครับให้คุณซื้ออะไรที่อยู่ใกล้ๆน้ำไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่แผงใกล้น้ำน้ำตกน้ำพุหรือบ่อน้ำสระน้ำจะนำโชคให้คุณอย่างชัดเจนนะครับสำหรับเลขนำโชคในช่วงดาวมฤตยูย้ายก็จะมีเลขสามเลขแปดเลขศูนย์อันนี้มีโอกาสมากๆเลยนะซึ่งศูนย์ก็แปลเป็นสี่ได้เหมือนกันก็คือศูนย์ สี่ สาม แปดนั่นก็สลับกันเอานะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด แปด สาม แปด ศูนย์ แปด สี่ผมขอคอนเฟิร์ม
สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ไร้ ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรผู้อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ